ครับผมสวัสดีครับสวัสดีอาจารย์สวัสดีคุณพ่อทุกท่านทุกคนครับมื้อนี้กะ คือเก่าแล้วครับผมอ่ะเอานก ออกมาหัดนะครับเนาะ กะมองหัดกะมองหัดจำเป็นครับผมกะเป็นห้วยใกล้ๆบ้านคือเก่าแล้วครับแต่ว่า บ่มีนกป่าขันดอกอยู่เนี่ยผมคิดว่า นกต่อเฮาจักสิขันบ่ขัน มันขันก็สิขันบ่คักเลยครับเพราะว่ามันบ่มีนกป่าเลย อ่ะก็เป็นหยังก็สิมานี่ว่าติครับ ก็มันเคยมีแหละครับผมมันเคยมีนก แต่บ่รู้ว่ามันยังอยู่คือเก่าบ่นกตัวหนึ่งมันมันมีนกคู่หนึ่งแหละครับอยู่เนี่ยอยู่ แถวตะฟังห้วยนี่แหละ ก็เลยมาลองเบิ่งหาแถวว่ามัน บังเอิญบินมาขันอยู่นี่นะครับเนาะ บ่รู้ว่ามันย้ายหนีไปอยู่หม่องใหม่ไปครับผมแต่ว่า มันเคยมีมีแหละอยู่เนี่ยผมก็เลยมาเบิ่งแต่ว่ามื้อนี้นี่บ่ได้ยินเสียงนกเขาขันพอตัวครับผม ก็ เอานกมาหัด หัดแบบนี้ก็บ่เป็นตาหัดดอกครับผมหัดนกหม่องที่ว่าบ่มีนกป่าขันหลายๆเนี่ยมันก็ เฮ็ดให้นกต่อเฮาบ่สนใจหยังนะครับเนาะบางทีเออคันนก ต่อเฮาถ้าไปหัดหม่องมีนกป่าคันมันได้ยินเสียงนกป่าเออมันก็พอสิได้ อ่าดึงนกได้ขันโยนหาจังซี่ครับแต่ว่า คันหม่องจำเป็นแบบนี้ผมว่ายากอยู่ที่นกต่อเฮาสิขันแต่ว่าก็ นี่แหละครับผมให้มันเข้ากล้องออกกล้องเป็นแล้วก็ลองเบิ่งล่ะครับผมก็สิ นั่นก็สิได้ ตั้งเบิ่งล่ะครับผมตอนนี้ก็ค่ำเติบแล้วครับผม ห้าโมงจนสิเครื่องละก็จะได้ใส่บางสิบยี่สิบนาทีนี่แหละจังมันสิขันบ่ขันหรือจังไดเนาะ แต่ว่า นกเขาชาวบ้านเนี่ยก็หลายอยู่ครับแต่ว่าพูดถึงว่านกเขาชาวบ้านเนี่ยหลายอยู่แถวเนี่ยมันมาลงกินเดือนนี้แหละเนี่ย นี่ก็มาจับต้นนี้เนี่ยกับนกเขาขวานกเขาไฟนี่ละ พ้นเถียงนาเนี่ยเป็นเถียงนาเก่าหรอกครับเถียงนาบ่มีคนอยู่หรอก ไม้รอบๆแบบประมาณนี้ครับตรงนี้ก็เป็นห้วย ฟังพุ่นก็เป็นสวนผักเพิ่นอ่ะ แล้วใส่ร้องมึงจากหลักแล้วครับผมขันว่าขันก็จะได้รู้กัน น่าจะขันอยู่ละคิดว่าเพราะว่ามันก็อยู่บ้านมันก็ขันดีอยู่ แต่ว่าอยู่ป่านี่นะมันเงียบจังที่แหละมันก็เลย จักสิจังใดเนาะครับผมแต่ว่ามันก็มีเวลากับช่วงค่ำๆนี่แหละครับเพราะว่าช่วง อ่ะบ่ายแก่ๆมันก็แดดครับโพดช่วงเช้าก็ บ่ว่างอ่ะก็มาว่างช่วงแลงๆครับผมก็ ตะเวนก็สิใกล้สิตกดินเนี่ยแล้วอ่ะก็สิได้ใช้เบิ่งจักสิบยี่สิบนาทีแหละครับผมขันมาขันก็อ่ะจังหวะกันครับบัดน่ะ เดี๋ยวตั้งเบิ่งจักหลักครับผม ครับผมก็ได้หลักเดียวค่าเดียว คำไว้นะครับเนาะมันก็ยังมาคำเขาออกมาก็หาโมงครึ่งแล้ว อ่ะตอนนี้ก็จะหกโมงแล้ว แต่ว่านี่ครับ ตะเวนก็ใกล้ตกดินแล้วล่ะ รู้สึกว่ายังอยู่อยู่ครับนกตัวนั้นนะ อ่า น่าจะนกเขาได้ยินเสียงนกป่าขันแหละครับนกเขาก็เลยขันขึ้นประมาณจาก บ่หลายคำดอกก็ เสียงขันอยู่ฟังพุ่นนะครับอยู่ไกลเติบอยู่ นกก็น่าจะย้ายไปอยู่ฟังพุ่นนั่นแหละผมว่าเพราะว่า อ่ามองพุ่นเพิ่นเขาเจ้าเพิ่นเฮ็ดสวนผสมเนาะครับเนาะ ปลูกกล้วยปลูก หญ้าปลูกสุย่างนะครับผมเป็นเป็นสวนผสมเพิ่น นกก็น่าจะย้ายไปอยู่หม่องที่ว่าอุดมสมบูรณ์กว่าครับผมเพราะว่าทางนี้มันก็บ่มีหยังจะกินล่ะ ก็เป็นตะเดินให้นะ แบบนี้ซื่อๆนี่แถวนี้ แถวนี้ก็เป็นเดินแบบนี้ครับผมแถวนี้เป็นนาเอียดครับผม ทางต่ำลงไปนี่เป็นเป็นเอียดทุกไฮเลยครับผม เอียดจนว่าขาวขึ้นเกียร์พุ่นละ มันถึกฝนซื่อๆมันก็เลย ยังเขียวอยู่ตะวันนี่ครับแถวนี้เป็นนาเอียดแหละครับ นกกะ พอตอนนก เขาขันขึ้น เงียบเลยครับนกตัวนั้นนะจากว่าไปแก้ใด แต่ว่าเสียงขันอยู่พุ่นล่ะครับอยู่ไกลเติบอยู่อยู่ทางพุ่นล่ะ เป็นสวนเพิ่นครับสวนเพิ่นก็ใหญ่เติบอยู่ นกน่าจะย้ายฟังไปอยู่ฟังพุ่นล่ะครับปกติตะกี้บ่ได้มาตะโดนแล้วครับนี่มันนอน นี่แหละ นอนสายห่วยแถวนี้นะครับครับนั่น แถวนั้นก็พอมีอยู่อยู่นกนะ กะว่าจะให้มันมานี่ครับต้นแห้งๆแถวนี้นี่ กับบ่มาครับมีแต่นกเขาไฟมา ก็รอนกเขาขันอยู่น้อยนึง แต่ว่านกเขาใหญ่สะเทียนอยู่ฟังปุ่นครับ เพราะถ้านกเขาขันขึ้นห่างเงียบเลยบ่บ่ได้ยินเลยนึกว่าตาสิตีตะไลเขามาบ่แม่น นกน่าจะพุ่นละครับฟังปุ่นขันเขาไปฝึกเขาก็ ไปฝึกเบิ่งฟังปุ่นมั้ง แต่ต้องไปหาต้นที่มันหวงนะครับมันจังฉีด อ่ะ ชัดเจนเนาะว่าจังหวะนกมันเข้าแล้วนกเขาสิดึงจังได เพราะว่าตั้งแต่มาอยู่น้ำเฮาเนี่ยก็ ยังบ่ทันได้เตรียมได้เฉลยหยังเลย ไปกับอาจารย์ใหญ่กับพ่อจิมมื้อนั้นก็มีนกป่าลงซื่อๆลงแล้วก็บ่ถึก แต่ว่ามันก็สู้อยู่แหละครับผมพูดถึงว่าสู้นกมันก็สู้แท้ล่ะแต่ว่ามัน อยากเห็นลีลาตอนนกเฉลยลงเนาะครับเนาะมันเป็นจังไดมันก็จะได้คลิปงามๆให้คุณพ่อให้อาจารย์ได้เบิ่งได้ชมไปนำกัน ก็อ่ะมื้อนี้ก็ค่ำแล้วครับผมนี่ ใส่นี่ก็ตั้งกล้องนี่ บ่ได้รุ่นได้หยังหรอกครับแต่ว่าก็ขันก็ขันน้อยเดียว ขันน้อยนึงอยู่แต่มันก็ ยังว่าแล้วนะครับเนาะตัวนี้เจ้าบาดเกตแหละครับผม อ่าส่วนมื้อนั้นเป็นเจ้าแซงซอนมื้อนั้น ส่วนมื้อนี้เอาเจ้าบาดเกตออกมาครับก็สิออกสลับกันแหละครับผมแต่ว่าส่วนอ่า บองหลาสามแปดเฮารู้สึกว่าทายขนครับตอนเนี้ย ขนล้นเต็มเฮียนเลยครับนกตัวนั้นอยู่ในเฮียนอ่า บองหลาสามแปดเฮานกต่อเฮาล่ะตัวนั้น มันก็ทายขนเต็มที่แล้วครับคิดว่าก็เอาไข่แน่อยู่ก็ ทายตอนนี้นะครับเนาะก็สิเป็นบ้านเขาก็สิเต็มพอดีคิดว่ามันทายช่วงนี้ไข่อยู่ เขาก็จังไปเล่นช่วงรอๆพุ่นนะครับเพิ่นไถหุดเบิดแล้วว่านเขาเริ่มสิว่านเขาพุ่นละ ก็สิพอดีกันเลยกับ ที่ขนมันเต็มแต่ว่าซุมื้อนี้ก็ ทายน้อยนะครับผมทายมาแน่แล้วล่ะ รู้สึกว่ามีลนมีหยังแน่แต่ว่าก็บ่ลนแล้วล่ะช่วงนั้นก็บ่ซ้ำลนปานใดกันลนเส้นสองเส้นก็เป็นธรรมดาครับผมตอนมันผล แต่ว่าตัวนั้นน่าจะทายไงเลยครับเจ้าบองลาสามแปดเฮาก็ อ่ะประมาณนี้ครับผมมื้อนี้ก็ ถือว่า ได้เล่น ลักเดียว ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับเอาออกมายืดเส้นยืดสายไป นี่ละหม่องไส้เฮาก็เลยเนี่ย จะได้เข้าบ้านแล้วครับผมคำปันนี้แล้วก็เอ้าก็ฝากติดตามแล้วครับผมนกตัวใดก็เลย ฝึกถ้าแต่มันมีลีลาสวยๆพอได้แบ่งนะครับเนาะคันคลิปบ่ชัดเจนปานใดคนเฮามันก็บ่อยาก ได้ปานใดแม่นแต่ ผู้ ผมผู้เลี้ยงแท้ๆก็ยังบ่ถือใจเลยครับหมู่นก อ่าบ่มีคลิปชัดเจนปานใดก็ได้ อ่าหลายคนก็ต้องการความชัดเจนไว้ก่อนละ ครับผมเฮาก็ต้องฝึกไปเรื่อยๆอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันครับคลิปนี้ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับเนาะอ่ะผมก็จะขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เลยครับก็ฝากอ่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจผู้เฮ็ดคลิปนี้ด้วยครับจะได้เฮ็ดคลิปอ่าเกี่ยวกับเรื่องนกเขามาฝากพี่ฝากน้องฝาก คุณพ่ออาจารย์ทุกท่านทุกคนคือเก่าแหละครับมื้อนี้ครับผมขอลาไปก่อนอ่ะสวัสดีครับ